ค่ะ ก่อนมาฉันตั้งชื่อแกไปลงทะเบียนมานั่ง เอาชื่ออย่างเดียวนะลูกนะ
ต่อแถวแถวเลย เออ
เอาถุงดำออกแล้วเราก็จะแตกกระขึ้นมาเหมือนกัน กินลูกเดียวอิ่มเลยอย่างเงี้ย อันนี้กล้วยลาย เนี่ยนี่จะเป็นกล้วยไข่นะครับเพชรกล้วยไข่บ้านเรานี่แหละ เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้
ต้องไปไหนไปกินเฉาก๊วยเห็นไหมเฉาก๊วยคืออะไรเฉาก๊วย
มาปลูกที่แสนต่อนะครับ เราก็คงจะ ได้
ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ ท่านนายกอบตนะดำรงมหาวงศ์รู้จักไหม โอเคนะครับ วันนี้ เราจะเน้นมาเรียนรู้ติดมานะครับ ตอนเรียนกศน นะครับ ตอนนั้นก็ ลงสทเป็นสทอยู่ที่อันนี้คือเป็นกล้วยหักมุกนะครับเป็นกล้วยหักมุก อันนี้สุกฝานดิบๆนะทอดแล้วมันมีรสชาตินะครับ ออกมันๆเค็มๆนะเพราะใส่เกลือด้วย ถ้าเป็นสุกอย่างนี้นะครับต้องให้สุกห่ามๆนะครับสุกห่ามๆสมัยก่อน เขาใช้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นประโยชน์แบบไหนนะครับ เป็น เรียนรู้เขาไว้นะครับ อาจจะเป็นในข้อสอบได้นะครับขายนะครับค้าขายอยู่บนมอเขาจะใช้แบบนี้นะครับ หรือไปอบนะอบน้ำผึ้งได้นะครับ มันมีสายพันธุ์ อื่นนะเราต้องดูนะครับสายพันธุ์ที่เขานิยมมากทำเป็นเกษตรเพื่อจะมีรายได้นะให้แนะนำน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องกับน้ำว้านวลพื้นบ้านเรานี่นะครับ ที่จะขายดีที่สุดและต้องการที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเราจะพูดถึง รูปออกมาเป็น คือทำสายพันธุ์ให้เอาสายพันธุ์ พันธุ์มะลิอ่องน้ำว้ามะลิอ่องเดี๋ยวอธิบายเสร็จแล้วก็จะแจกให้กินครับ อยากกินไหม ครับนะดูแลยากกว่าพืช กล้วยทุกอย่างนะครับ ดูแลยากมาก คือปลูกมาปลูกไม่นะครับ ก็ เรียนรู้ไว้นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ไม่ให้หนีลมนะครับ หนีลม คือเรารู้ทิศทางลม อันนี้ก็คือเป็น อีกข้อนึงนะเขียวนะใบเขียวต้นเขียวกล้วยไข่จะผิดกันนะครับกล้วยไข่อันเนี้ยหอมทองเนี่ยต้นลำต้นแดงนะครับ อันนี้นักเรียนก็อาจจะไม่เข้าใจแต่รู้ไว้สักนิดก็ดีนะครับ เวลาเขาถามว่าเป็นกล้วยอะไร เราก็ได้ อธิบายถูก อันนี้รูปออกมาเป็น คือทำสายพันธุ์ให้เอาสายพันธุ์ พันธุ์มะลิอ่องน้ำว้ามะลิอ่องเดี๋ยวอธิบายเสร็จแล้วก็จะแจกให้กินครับ อยากกินไหม ครับถ้าเป็นน้ำว้าไอหอมทองเขียวนะครับ เวลาสุกปุ๊บขั้วมันจะหลุดง่าย หลุดง่ายแล้วก็เขียวนะใบเขียวต้นเขียวกล้วยไข่จะผิดกันนะครับกล้วยไข่อันเนี้ยหอมทองเนี่ย จริงๆแล้วนะครับหน่อกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนางนะครับ วิธีเพาะใส่ถุงหรือปลูกนะครับ เราต้องปาดแบบนี้เลยนะครับ ปาดอย่างนี้ ปาดอย่างนี้เลยครับ เอาเง่ามัน กล้วยไข่ไม่เป็นไรแล้ว อันนี้นะครับ นี่หนึ่งหน้าจอบ
ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน้าจอบหน่อย
อันนี้คือสองหน้าจอบ สองหน้าจอบนี่หนึ่งนี่สองก็คือกว้างขนาดนี้ กว่าขนขุดจะมั่งเนี่ย นี่ฮะ
แน่ลูกเนี่ยอันนี้ขนาดดินมันชุ่มน้ำนะ
ดินมันอุ้มน้ำ เดี๋ยวเรานะ คือขุด เอาแต่ไอ้หน่อเนี้ยมันจะไม่รู้แล้ว
อ๋อ
คือไม่รู้ว่า หน่อมันไปทางไหนทิศทางไปไหนเพราะมันเป็นหน่อถุง อันนี้เราไม่เน้นแล้วก็โกระดาน ช้อนไปเก็บไว้ปลูก ตอนไหนก็ได้อันนี้คือเป็นกำแพงเพชรบ้านเรานะครับต้องเข้าใจนะครับอันนี้เป็นแค่หน่อสาธิตเฉยๆเวลานั่นปุ๊บเราก็จะฉีกถุงแบบนี้
ฉีกถุงนะดูลูกเนี่ยฉีกถุง
ครับ
ดูนะลูกดูนะ
นี่ฮะมันดินมันจะร่วงหน่อยไม่เป็นไรนะครับเราหย่อนเข้าไปอย่างนี้หน่อคือเป็นหน่อทดสอบนะครับ ถ้าหน่อจริงๆแล้วนะเราไม่ได้ใช้หน่อแบบนี้คือหน่อขุดออกมาจาก แม่มันแล้วก็มาปลูกเลย
ไอ้ที่ยาวๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันจะประหยัดเรื่องค่าใช้จ่าย มาไอ้น้อยกว่านี้เยอะ เราต้องเหยียบให้แน่นเลยครับ คือเดี๋ยวชัดสาธิตให้ดูนะครับ เราเอาดิน คุยลงอย่างนี้ นี่นะ เอาให้ปูดก่อนนะไว้ให้ปูดก่อน คือพอปูดปุ๊บสำคัญ คือหนึ่งให้ไม่ให้น้ำมันชุ่มอยู่ข้างล่างคือให้อย่างนี้เลย นี่เสร็จแล้วนะ อย่างนี้เสร็จแล้วแต่เอานี่ออกอันนี้ดึงนี่ออกค่อยดึง แล้วยกนี่คนนึง ไม่เป็นไรหลุดไม่เป็นไร
เอาเขาก็ตรงนู้นหมดก็เดี๋ยวมารับตรงนี้เนี่ยนี่ก็ได้
นี่ทั้งหมดนะ